พบกับจุ๊กจิ๊กบอกต่อค่ะ จิ๊กจะมาเล่าถึงเรื่องของสิทธิผู้โดยสารที่ใช้บริการสายการบินของไทยและเดินทางภายในประเทศนะคะ ในกรณีเครื่องบินล่าช้า เราจะได้รับการดูแลอะไรบ้างค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ เที่ยวบินล่าช้าเกิน สอง ชั่วโมงแต่ไม่เกิน สาม ชั่วโมง เราจะได้รับอาหารเครื่องดื่มโทรศัพท์อีเมลนะคะ หรือว่าได้รับเงินคืนค่าบัตรโดยสารกรณีไม่ต้องการเดินทางต่อค่ะ ข้อสองค่ะ ช้าเกิน สาม ชั่วโมง แต่ไม่เกิน ห้า ชั่วโมง เราจะได้รับอาหารเครื่องดื่มโทรศัพท์อีเมลนะคะ หรือว่าได้รับเงินค่าโดยสารคืน หรือการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน หรือว่าการเดินทางโดยวิธีอื่นค่ะ สาม ค่ะ หากเที่ยวบินล่าช้าเกิน ห้า ชั่วโมง แต่ไม่เกิน หก ชั่วโมงนะคะ จะได้รับอาหารเครื่องดื่ม ได้ใช้โทรศัพท์ หรือว่าอีเมลค่ะ หรือว่าได้รับเงินคืนค่าบัตรโดยสาร หรือการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน หรือว่าเดินทางโดยวิธีอื่นค่ะ แล้วก็ได้รับค่าชดเชยเป็นเงินสดจำนวน หกร้อย บาทนะคะ หรือชำระเป็น Travel Voucher ในกรณีที่ผู้โดยสารยินยอมค่ะ เว้นแต่ว่าสายการบินจะพิสูจน์ว่าเที่ยวบินดังกล่าวล่าช้าเพราะเหตุสุดวิสัยค่ะ และข้อสี่ค่ะ เที่ยวบินล่าช้าเกิน หก ชั่วโมงค่ะ สายการบินจะต้องปฏิบัติกับผู้โดยสาร เช่นเดียวกับมาตรการยกเลิกเที่ยวบิน ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ